อันถังลมช่างมีก่อ
ครับ ผมมีถังใหญ่แล้ว
เออนี่มันบอกค่อยตึงมันเหี่ยวมันมันแตกไปเองโห
ครับ อืม
เอาขอปึ่งสักสองกรัมที่เข้าหุ้งขี้ทันใดหรอ
ควายหาเมา
เออมันไปเจ็บอย่าง
หางูมันเจ็บหามาเอา
มันโผล่ มันโผล่เดียวว่าตึง
โอ้มันโพ่เดียวได้ขี้หาอะไรควาย
เออมันจะยังลูกโป่งด้วยนะเนาะ
เออแม่
เอา ขอใส่แว่นพ่อกัน
สอสยามยางยนต์
เออแม่นะร้านเนี้ยล้อแม็กถูกป่ะเข้าไป อ๋อครับผม
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ ถ้าได้แม็กไลน์ไหนนะครับ
เอา คนเท่าเลือกว่าเอาเต็มใจว่าได้ยินข่าวว่าร้านนี้
ครับ
แม็กถูก
ได้ครับได้
เอ่ อได้ยินว่าแม็กถูกแล้วก็ แม็ก
มีโปรโมชั่นครับ
มีโปรโมชั่นโดย
ถ้าเขาสิบห้ารถเก๋งก็เริ่มต้นที่ชุดอ่าหกพันเก้าครับ
หกหมื่นเก้า
แม็กใหม่หกหกพันเก้า
บิ๊กป้าหกหมื่นเก้าเหรอ แล้ว
แพงบ่ะหกหมื่นเก้า
อ๋อ
ครับแม็กแม็กใหม่นี่ชุดหกพันเก้าครับ
อ๋อหกพันเก้า
ชุดหนึ่งสี่ล้อเลย
ก็คิงอยู่จัดใกล้ฮิงไม่ได้ยิน
ครับหกพันเก้าสี่ล้อเลย
ชุดหนึ่งมีกี่ล้อครับ
สี่ล้อเลยครับ
สี่ล้อ
ครับ
ราคาเริ่มต้นอยู่หกพันเก้า
ครับผม
แล้วมีลายให้เลือกอะครับ
ลายก็จะมีแบบถ้าเป็นสีล้วนนะนี่สีครับ ถ้าสีประมาณเนี้ยก็จะประมาณที่โปรหกพันเก้านะครับ
อ๋อ
ถ้าเป็นแนวแบบติดสิ่งน้ำหน้าเงาก็จะมาขึ้นน้ำหน่อยครับ
อ๋อขึ้นมาหน่อยครับผมผมจากได้ที่ว่าลายมันคล้ายๆ
ครับ
ลายเขี้ยวลุงชัยนี่มีเหรอลุงชัยพอ
อืมเที่ยวลงไฟนะครับ
มีอย่างอ่ะ
อ๋อมีอยู่ที่ห่างๆนี่นะ
เออซี่ห่างเออก็ได้อย่างนี้เลย
เอาที่ห่างนี่เนาะครับ ประมาณนี้ครับเนาะ โอ้ยงามกว่าอีงามอยู่
เอาอีงามเนาะเออซี่ห่างอย่างเดียวกันเอาเยอะบอกลุงชัย
ที่ห่างครับ ครับ
เออ
จัด
งามดี
นี่เลยงามครับ
งามดี โอเคจัดลายนี้เลยอันเดียวพอเนาะอันเดียวพอบ่ใส่
ครับ ใส่ล้อเดียว
แค่อย่าง
จะจะตังผมมาบ่ปอหกพันเก้าผมใส่ไปก่อนอันเดียวใส่ล้อเดียวก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวครับใส่ล้อแล้วก็พึ่งใจช่วยร้านก็ได้แบบนี้
เออได้ใส่ไปอันล้อเดียวก่อนบอก
แค่อย่าง เปลี่ยนตึงเตี้ยเปลี่ยนล้อเดียว
โอ้ยพ่อเนี่ย อันไม่อันบอดอ่ะงามด้วยแฮมอ่ะ เปลี่ยนใจแล้วบ่ะเปลี่ยนใจบ่เอาอันซามูไรซามูเลยขอบสิแม่แล้วเอาอี้เลยไงดูตั้ง
มันมาใส่รถยิงได้ได้ไอ้เสมไอ้ควาย
ดูตั้งมันบ่ใจ
เออมาได้
น้ำนองน้ำท่วม
มาได้
จะไปขัวเนี่ย
มันมาได้ ควาย
โอ้เป็นยายจะมาได้ ไปเหลือฮะไปไหนเอาไส้ของเฮาเลย ไส้ของเฮาเลยโอ้ช่างมาเลยครับนะ
ครับ
เดี๋ยวผมจะถามกัน ผมจะมาเอาอันนี้ละปะผมจะขอใส่อันอี้ดีกว่าอี้มันแน่นอนกว่ามันใหญ่ดี
ครับมันไม่ใส่รถไอ้เสร็จมันได้นะกะ
โอ้
เนี่ยมันง่ายเลยกันนักขนาดนี้นะ
ฮะ
สูงมากมองเอวเนี่ยนะแล้วกันเนี่ย
เผื่อเอาไปเป้านะจากร้อยกิโลหอยไปมองห้าสิบกิโลนะ อันนี้นะ
วงรอบวง <laughs> รอบวง
ถ้าเอาไปเป้านะร้อยกิโลไปไปสองร้อยกิโลมันเนี่ย อู้มาได้เนอะแน่ช่าง
ครับ
เขาใส่อันนี้ สามแกนแล้วเขาใส่อันนี้แกนได้ก่อน เขาใส่อันใหญ่นี่แกนได้ก่อน
มันไปได้อย่างไรควายเอ้ยที่อย่างมันแล้ว
มัน
เออมันงามเขาก็ใส่สักอันหนึ่งใส่ใส่สักวงหนึ่งสักมาได้กะ
มาได้
มันจะเท่เนอะเวลามันไปมันยากอะ
เออ ควาย
โอเค
กำกึก
โอเคโอเคเอา
มันง่าย
ครับผมอันนี้ครับเนาะครับ
อีกก็ได้ครับเอา ครับ ครับผมจ้าง
อันนี้ใส่จุ๊บอ่าไอ้จุ๊บใหม่
โอ้ ครับผม
อ่า
อันนี้อย่างครับ
ในจุ๊บลมที่เราเติมเติมลมครับเปลี่ยนใหม่ทุกทุกครั้ง
ทุกโลม
อ่าจุ๊บลม
อ๋อ
สำหรับเติมลมอ่ะ
แต่นี่น็อตเราใส่เป็นน็อตโครเมียมน็อตเก่ามันมางามน็อตมันเป็น
อ๋อ อ๋อบางงาม
ที่มันเริ่มมางามไปละแล้วเราใส่
ใช่ตัวนี้เลย
ครับอันนี้แถมไปเลยเนี่ย
โอเค สุดยอดอันนี้แถมนะครับเนาะ
แถมแถม
โอ้ยครับผมเนี่ยแต่เกี้ยผมหาเอาล้อออกแต่เกี้ย
ของไม่แถม ครับ
ไอ้อย่างเพื่อห้องอย่างน่ะ
อ่าบล็อกลมครับ
บล็อกลม
ยิงเข้ายิงออกได้สบายเลยครับ
บึ๊บ บึ๊บบึ๊บนะเออพอดีอัน
ครับ
ผมจะไปใส่เขี้ยวเขี้ยวปลอมผู้ลุงชายอยู่ละและเขี้ยวหน้าเนี่ยมันต้องเอาออก
ครับ
เอา
ได้ยังฮะไปใส่
ไม่ใช่ว่าเอาบล็อกลมเข้าใส่ได้หรอ
ครับ
ควายฮะเมา
เออเอาเขี้ยวสองซี่หน้าหันออกอ่ะ
เมา ฮะเมา
อ้าวนี่น้อง ก็แม่ไหนๆก็แม่เขาเอาสองต่อเขาฮอตเลยอ่ะเอารถเขาก็จะได้
เอา
ครับ
เขี้ยวเขาก็จะได้เอาออก
เอา
ฮะ
ป่านคำเดียวออกหมดเลยนะครับ
กะเออเอาสองซี่ไปละเนาะช่าง
เอา
เออเบาก็เบาโอเคเนี่ยเออถามแบบความรอดไหนๆก็มาละ
ครับผม ครับ
อันถังลมช่างมีก็
ครับ ผมมีถังใหญ่แล้ว
เออนี่มันบอกค่อยตึงมันเหี่ยวมันมันแตกไปเองโหื
ครับ อ ม
เอาขอปึ่งสักสองกรัมที่เข้าหุ้งขี้ทันใดหรอ
ควายฮะเมา
เออมันไปเจ็บอย่าง
ฮะงูมันมันเจ็บฮะเมา
มันโพ่ มันโพ่เดียวว่าตึง
โอ้มันโพ่เดียวได้ขี้ฮะอะไรควาย
เออมันจะยังลูกโป่งด้วยนะเนาะ
ครับ
เออ
เอาเอาเอาใส่
นี่ย่างมันย่างคนเดียวเอง
ง่ายหน่อย
ปะมันแบบแบบเจ็บ
ย่างมันย่างคนเดียวเอง
บาดเจ็บนะโพ่เดียว
เออมาเจ็บมาเจ็บ
โอ้โอ้ครับผมจ้างต่อเลยครับปะ
ไป
ใจไปกันโอ้ ไปก่อนไปกัน ดิสเบรกมีหรอ ไปเบา เบาก่อน ไปเลย โอ้สุดยอดด้วยแข็งแรงครับผมงามบอกไว้ ว่าความงามอ่าโต้ อ่าโต้สุดยอดครับคุณชัย งามลายล้อมาเข้ากับทรงผมดี เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะเสริมล้อแต่งล้อ คือกับรถ กันฮักของท่านนะครับท่านสามารถ นะครับมาติดต่อสอบถามได้นะครับที่ร้าน อาจืบครับผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้เนาะครับผม วันนี้นะครับผมได้นำลูกชายหรือว่ารถ กันฮักนะครับวันนี้ ได้เอามาเสริมล้อ เสริมล้อในที่นี้ก็คือ เอามาเปลี่ยนแม็กใหม่ นะครับ เปลี่ยนแม็กเสริมล้อเลยอย่างผมถึงต้องเลือกร้านนี้นะครับส.สยาม ยานยนต์นะครับเพราะว่าร้านนี้แม็กถูกเลยแม็กมีเลือกนักขนาดมีเขาเลือกนักขนาดแหมมาปอยางก็ถูกด้วยแหม
ครับผม
ครับผมวันนี้ผมได้อู้กับไอ้อย่าง
อ่าช่างปอครับ
ช่าง ช่างปอนะครับช่างปออันนี้เปิ้ลก็ยังมีคือคำปรึกษาก่อนทำตัว แนะนำ นะครับก่อนทำเมื่อเฮาตัวนะครับ เอฟ ซี ท่านใดถ้าอยากจะเสริมรอฮือนะครับรถการงามของท่านนะครับท่านสามารถมา แวะหากันได้ที่ช่างปอนะครับร้านส.สยามยานยนต์นะครับร้านพิกัดร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับ
แยกบอกโคกครับครับผม
แยกบวกคก เนาะแยกบวกคก
แยกบอกโคกศิวิไล
ศรีวิไลครับผมซ้อหาไปยากเลยนะครับ โอเคป่ะ เสร็จพิธีปิกบาน
มันใจรถคิงที่ไหน รถคิงมีปูน
โอ้
วาย
ครับผมกันเพกันเพครับผมอันนี้รถช่างนะครับ โอเคเสร็จพิธี
นี่นี่สวยงาม
สวยงาม
ครับผม
สวยงามตามท้องเรื่องครับ
เอาไม่ใช่
ครับผมจากราคาแม็กนะครับราคาเริ่มต้นนะครับราคาของแม็กนะครับ หกพันเก้าร้อย บาทครับผม จะไปลืมมาแวะอุดหนุนเสริมหล่อเพื่อรถการงามของท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ
จืด วายเซนแล้วก็กินยาตาย
เอาเขี้ยวเข้ากันหันเลย
ก็ขิงยังมันเนี่ย
อ้าว